ชอบมากถึงมากถึงมากถึงมากที่สุด ไม่รู้จะพูดคำไหนคือชอบทุกตัว สวัสดีค่ะทุกคนคะวันนี้นะคะก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะที่ช่อง YouTube I am fongbeer นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะเบียร์กลับมาในช่วงบอกต่อของดีราคาถูกในเซเว่นนั่นเองนะคะ ซึ่งของที่หยิบมาวันนี้มี สาม สิ่งด้วยกันค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะเบียร์จะมาบอกเล่าถึง สาม สิ่งนี้ทุกคนค่ะ ซึ่งได้ลองใช้แล้วเบียร์รู้สึกว่าโอเคมากเลยเบียร์ชอบมากนะคะหนึ่งใน สาม ตัวนี้มีอยู่สิ่งหนึ่งที่เบียร์ใช้อยู่เป็นประจำก็คือตัวนี้ทุกคนค่ะเป็น บี บี ซี ซี นะคะตัวนี้มีชื่อว่า Smooto Tomato Collagen บี บี and ซี ซี Sunscreen Cream นั่นเองนะคะตัวนี้มาพร้อมค่า เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกทุกคน ซึ่งของเก่าของเขานะคะเดี๋ยวเบียร์จะเทียบให้ดูอันนี้คือของเก่านะคะอันนี้เป็นตัวเก่าที่เบียร์ใช้อยู่ทุกวันนะคะก็หน้าตาจะประมาณประมาณนี้ทุกคนค่ะซึ่งตัวเก่าเนี่ยมีค่า เอส พี เอฟ สามสิบ นะคะทุกคนค่ะแล้วก็เวลาที่ใช้เนี่ยผิวก็ขาวอมชมพูเนียนชุ่มฉ่ำเด้งนะคะก็ใช้ดีมากๆเลยใช้มาเยอะหมดไปเยอะมากๆกับตัวนี้นะคะคือชอบอ่ะเดี๋ยวมาดูตัวใหม่กันทุกคนค่ะตัวนี้เขาบอกว่าคุมมันตลอดทั้งวันเนียนใสคูณสามนะคะทุกคนตัวนี้เกลี่ยง่ายไม่เป็นคราบนะคะเดี๋ยวมาลองดูกันให้เพื่อนๆดูเนื้อของเขาก่อน บี บี ซี ซี ของ Smooto เนี่ยนะคะทุกคนค่ะเวลาที่เราใช้แล้วเนี่ยนะคะได้ทั้งความเนียนใสกระจ่างใสพร้อมบำรุงไปในตัวนะคะเพราะว่าเขาได้ผสมกลูตาไทโอนนะคะคอลลาเจนนะคะแล้วก็อาบูตินนะคะซึ่งจะช่วยบำรุงผิวนะคะเวลาที่ใช้ไปด้วยเนี่ยก็จะบำรุงทำให้ผิวของเราเนี่ยมีความขาวกระจ่างใสไปเรื่อยๆยิ่งใช้ยิ่งเนียนยิ่งใช้ยิ่งขาวนั่นเองนะคะแล้วก็ช่วยปกป้องผิวจากแสงแดดทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยไม่เกิดฝ้าไม่เกิดกระนั่นเองนะคะจำเป็นมากเลยนะทุกคนประเทศไทยกับครีมกันแดดเนี่ยนะคะอ่ามาดูเนื้อของเขานะคะอันนี้เป็นเนื้อ บี บี ซี ซี สูตรใหม่นะคะเนื้อของเขานะคะเวลาที่เราใช้แล้วนะคะแน่นอนทาปุ๊บลูบปุ๊บเริ่มแตกตัวเป็นน้ำนะคะทุกคนเกลี่ยง่ายไม่วอกไม่เทาด้วยนะทุกคนเห็นไหมจากมือดำๆเห็นไหมดูมีแบบสุขภาพดีขึ้นมาทันทีนะคะเหมือนเดิมเกลี่ยง่ายนะคะนี่ยังคงความเกลี่ยง่ายอยู่นะคะสำหรับ บี บี ซี ซี ของ Smooto นะคะไม่เหนียวเหนอะหนะด้วยตัวนี้นะคะควบคุมความมันทั้งวันเลยเห็นไหมดีมากเดี๋ยวเบียร์จะลงที่หน้าให้เพื่อนๆดูนะทุกคนว่าเป็นยังไงนะลงที่แก้มนะคะ จะเห็นขาวๆนะทุกคนไม่ต้องตกใจนะคะเวลาที่เบียร์ใช้ บี บี ซี ซี ของ Smooto เบียร์จะชอบตบเพราะว่าตบปุ๊บเขาจะแตกตัวเป็นน้ำแล้วก็คือเกลี่ยง่ายนะคะปกปิดได้ดีระดับหนึ่งนะคะให้ความผิวเป็นธรรมชาติเกาหลีเกาหลีนะคะชอบมากเลยนะสำหรับใครนะคะที่บอกว่าวันไหนที่ไม่อยากแต่งหน้าหนักนะคะอยากได้ลุคแบบเบาๆใสๆสาวเกาหลีนะคะเบียร์ก็แนะนำให้ใช้ บี บี ซี ซี ของ Smooto นี่แหละทุกคนคือบอกไว้เลยว่าตอบโจทย์มากๆนะคะวันไหนที่อยากออกจากบ้านแต่ว่าไม่อยากหน้าโทรมนะคะไม่อยากหน้าเหลืองนะคะก็เอาตัวนี้ทาไปเลยนะคะแถมยังป้องกันแสงแดดด้วยนะคะไม่ต้องไปลงกันแดดอะไรให้เหนียวเหนอะหนะเพิ่มเลยเบียร์ชอบมากเห็นไหมทุกคนซึมแล้วเกลี่ยแล้วคือเนียนไปกับผิวเลยเห็นไหมคะคือมีความผิวสุขภาพดีนะคะชอบมากๆเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาต่อว่าทำไมหัวฟูอย่างนี้เนี่ย คือแบบพูดไปสางผมไปรู้สึกหนหวยมากเลยค่ะตอนนี้นะคะไปแปลงร่างเป็นยูนิคอร์นมาเรียบร้อยนะคะเพราะว่ามีความรู้สึกรำคาญผมมากๆนะคะอ่ะโชว์หัวเถิกไปแล้วกันทุกคนมาต่อกันที่ตัวที่สองที่เบียร์อยากจะพูดถึงวันนี้นะคะนั่นก็คือตัวนี้เลย Smooto Tomato Yogurt Plus Whitening Soothing Gel นะคะซึ่งตัวนี้บอกไว้เลยว่าชอบมากถึงมากถึงมากถึงมากที่สุดด้วยความที่มาเป็นแบบซองแบบเนี้ยแล้วเวลาเบียร์จะต้องเดินทางไปต่างจังหวัดใช่ไหมคะมันสะดวกมากทุกคนดูฝาปิดของเขานะคะปิดแน่นหนามากทุกคนเห็นไหมอ่ะดูแพคเกจจิ้งของเขานะคะมาในรูปแบบที่เป็นฝาแบบนี้บอกไว้เลยว่าข้อดีที่หนึ่งแหละคือพกพาสะดวกเวลาที่ไปต่างจังหวัดเนี่ยสาวๆมักจะกังวลเรื่องการพกครีมทาผิวครีมบำรุงผิวไปด้วยใช่ไหมคะเพราะว่าครีมบำรุงผิวส่วนใหญ่ที่เราซื้อก็จะเป็นขวดใหญ่ๆเป็นฝาปั๊มเพื่อความสะดวกในการใช้ที่บ้านนะคะไม่ได้สะดวกในการใช้เวลาเดินทางแต่ตัวนี้เบียร์ชอบเป็นฝาปิดเวลาที่เราจะไปต่างจังหวัดเราสามารถปิดฝาให้แน่นแล้วพกใส่กระเป๋าไปได้เลยนะคะตัวนี้สามารถทาได้ทั้งตัวเลยนะคะทาหน้าทาคอทาแขนทาตูด ทาขาทาได้หมดทุกส่วนของร่างกายนะคะอ่ะแนะนำให้เพื่อนเอาไปแช่ตู้เย็นนะคะแล้วเวลาที่เรากลับมาแล้วเนี่ยเราอาบน้ำให้สบายเลยนะคะหลังจากไปทำงานเหนื่อยๆมาแล้วเราก็ทาตัวนี้เข้าไปนะคะหยิบออกจากตู้เย็นแล้วทาคือมีความสบายผิวมากทุกคนค่ะคือมีความเย็นสบายเพราะว่าเราเข้าตู้เย็นแล้วด้วยความที่เขาเป็นเนื้อเจลนะคะอยู่ในตู้เย็นแล้วเอามาโดนหน้าเรานี่คือแบบโอ้โหโคตรผ่อนคลายเลยทุกคนค่ะซึ่งตัวนี้นะคะเขามีมะเขือเทศนะคะสารสกัดของเขาจะมีมะเขือเทศโยเกิร์ตนะคะมีคอลลาเจนนะคะมีกลูตาไทโอนนะคะซึ่งจะช่วยทำให้ผิวขาวกระจ่างใสผิวสีผิวเนี่ยจะสม่ำเสมอด้วยกลูตาด้วยกลูตาไทโอนนะคะแล้วก็ผิวกระจ่างใสด้วยผิวแห้งๆจากการโดนแดดเผาหรือว่าจากการขาดน้ำเนี่ยนะคะก็จะชุ่มชื่นขึ้นนั่นเองนะคะเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูเนื้อเจลของเขานะคะว่าเนื้อเป็นยังไงนะคะดูนะคะอันนี้มันไม่ได้เข้าตู้เย็นนะจริงๆก็เข้าไว้แล้วแต่ว่าเอาออกมาถ่ายคลิปนะคะก็จะไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่แล้วนะคะเย็นเย็นนิดๆแต่เย็นไม่สู้เข้าตู้เย็นนะคะว้ายหล่น <laughs> คือเนื้อของเขาเนี่ยซึมง่ายเกลี่ยง่ายไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะทุกคนกลิ่นหอมนะคะแล้วยิ่งไปเข้าตู้เย็นเนี่ยคือแบบโอ้ยไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาสาธยายทุกคนค่ะคือมีความเลิศและเวอร์วังมากนะคะ ตัวนี้นะคะทุกคนราคาแค่ สี่สิบเก้า บาทนะคะโอ้ยถูกอีกแล้วนะคะขนาดเนี่ยก็ห้าสิบกรัมนะใช้ได้เยอะทาได้ทั้งตัวทาได้หลายรอบมากใช้ไม่เปลืองเวลาที่ทาแล้วผิวเนียนมากชอบมากไม่เหนียวเหนอะหนะเลยนะคะทุกคนไม่เหนียวเหนอะหนะเลยจริงๆนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ตัวสุดท้ายตัวที่สามนะคะที่ไม่พูดถึงไม่ได้นั่นก็คือ Smooto Tomato Collagen Whitening Serum Soap นะคะเป็นสบู่ที่ผสมคอลลาเจนทุกคนค่ะแน่นอนว่าคอลลาเจนนะคะเขาจะช่วยเรื่องริ้วรอยผิวแห้งกร้านนะคะชะลอวัยนั่นเองนะคะทุกคนใครที่มีปัญหาหน้าแห้งหน้าลอกหน้าดำหน้าหมองให้ใช้สบู่ตัวนี้เลยนะคะเวลาที่ใช้แล้วเนี่ยผิวไม่ตึงไม่เอียดนะคะทุกคนค่ะ ใช้ได้ทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวกาย มีกลิ่นที่ผ่อนคลายมากๆ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูข้างในซองของเขานะคะ ดูไปพร้อมๆกันนะคะว่าหน้าตาของเขาเนี่ยเป็นยังไงนะคะ เขามาพร้อมกับตาข่ายตีฟองแบบนี้นะคะ ทุกคนค่ะนี่ไม่ต้องไปหาซื้อเพิ่มนะคะ เพราะว่าเขามีมาให้แล้วนะคะ นี่หน้าตาของสบู่ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ Smooto ตัวเบอเริ่มเลย กลิ่นหอมสดชื่นมากๆ ชอบมากๆ Smooto ทำกลิ่นตัวนี้คือกลิ่นดีมากนะคะ มีความผ่อนคลาย ฟองนุ่มมากๆ เวลาที่เราเอาไปทำอาบน้ำเนี่ยนะคะ ด้วยความที่มีตะข่ายตีฟองนะคะ แล้วสบู่เนี่ยก็คือมีความแบบฟองนุ่มอยู่แล้วนะคะ เราใช้ไปแล้วเนี่ย เรามีความรู้สึกว่าผิวเรานุ่มขึ้นนะคะ อาบน้ำเสร็จเนี่ยนะคะ อาบน้ำด้วยสบู่ตัวนี้เสร็จนะคะ แล้วมาทาด้วยเจลตัวนี้นะคะ ใช้เป็นประจำทุกวันเลย เบียร์สัมผัสได้เลยว่าผิวนุ่มขึ้น แล้วผิวที่มีความไม่สม่ำเสมอเนี่ย ก็มีความเนียนสม่ำเสมอมากยิ่งขึ้น สำหรับใครที่สนใจก็ลองไปหาดูที่เซเว่นนะคะ เออลืมไป เจ้าสบู่เนี่ยนะคะ ทุกคนค่ะก้อนละห้าสิบเก้าบาทนะคะ ทุกคนชอบทุกตัวเลยนะคะ ไม่รู้จะพูดคำไหนคือชอบทุกตัวนะคะ โดยเฉพาะ บี บี ห้ามพลาดนะ เพื่อนๆคนไหนพลาดนี่ถือว่าพลาดจริงๆนะคะ พลาดเลยนะคะ ให้ไปลองหาซื้อใช้ดูสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ เบียร์ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนไปก่อนนะคะ เพื่อนๆชอบตัวไหนก็ลองไปหาซื้อใช้ดูกันนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ ทุกคนอย่าลืมกดติดตามที่ช่อง YouTube I am fongbeer แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ ถ้าชอบไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ